สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับด่าน challenge ของอีเวนต์ใหม่จันฉายวายฝันนั่นเองนะ ก็เป็นด่าน challenge 3 ด่านนะครับแล้วก็มีด่านพิเศษอีก1ด่านนั่นเองนะแต่ละด่านจะเล่นยังไงบ้างก็ไปรับชมกันเลย ด่าน challenge ที่1นะครับแนะนำที่เลเวล50เป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นแก๊งมังกรดำนะครับมีมิเนะเป็นหัวโจกนะรอบนี้แล้วก็มีระเบิดด้วยนะครับ ภารกิจท้าทายเคลียร์ภายใน130 วินาที ส่วนทิปด่านนี้นะครับบอกเอาไว้ว่าในด่านเนี่ยจะมีทั้งระเบิดจริงแล้วก็ระเบิดปลอมซึ่งแก๊งมังกรดำเนี่ยจะตอบสนองกับระเบิดจริงแล้วก็ทำการวิ่งหนีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดระเบิดจริงเนี่ยทำงานก็จะสามารถล้มศัตรูได้ด้วยนั่นเองนะก็เล่นกับระเบิดนั่นเองประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับลูกน้องในแต่ละเวฟเนี่ยเมื่อเข้าใกล้ระเบิดก็จะมีสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาบอก ถ้าเกิดระเบิดไหนเป็นลูกจริงเนี่ยก็จะเป็นการตกใจเป็นพิเศษนะ ก็ทำให้เรารู้ได้ว่าลูกนี้เป็นลูกจริงนะครับ
お手伝いありがとうございます。
แต่ถ้าเกิดเราสามารถเคลียร์ได้เลยเนี่ยโดยที่ไม่ต้องพึ่งระเบิดก็เอา skill หมู่มาเคลียร์ได้เลยนะเลือดมันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับ
逃げないでください。
雨が降りそうだな。
狙いは正確。まだまだ行きますよ。
トリニティの砲撃術は優秀です。
涼しいですね。
雨が降りそうだな。
狙いは正確。夏はこうでないと。夏はこうでないと。
お客様のお見送りも丁寧に。
他にも涼しくなりたい方、いらっしゃいますか？
ด่าน challenge ที่ 2 แนะนำที่เลเวล 85 เป็นด่านในเมืองนะศัตรูที่เจอก็จะเป็นมารินะกี่เพ้าเชลิโนแล้วก็โทโมเอะกี่เพ้านั่นเองนะครับ ก็ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 90 วิเท่านั้นนะครับส่วนทิปก็บอกเอาไว้ว่าให้เอาตัวแท้งเนี่ยไปรับ damage นะแล้วก็หาตัวที่มีความสามารถลบเอฟเฟกต์อันตรายออกด้วยนั่นเองเพราะว่ามารินะกับตัวของโทโมเอะเนี่ยสามารถแปะ debuff ได้นั่นเองประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับก็แนะนำว่าให้หาตัว damage ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตัวของมารินะกี่เผาหลบค่อนข้างเก่งเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัว damage แดงเผื่อเอาไว้ด้วยนะ ถ้าให้แนะนำเลยก็คือให้เอามาชิโร่ร่างปกตินะครับที่เป็นตัว damage แดงเกราะแดงของตำแหน่ง special เพราะว่าสามารถเพิ่มความแม่นยำให้ทีมได้นั่นเอง ส่วนตัวแท้งถ้าเกิดเราอึดมากพอเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาล้างสถานะมาก็ได้นะครับก็ เอา damage โถมไปให้จบเร็วที่สุดจะดีกว่านะ ง่ายกว่าด้วย
便利屋に任せておけば完璧なんだから。
ด่าน challenge ที่ 3 แนะนำที่เลเวล 90 เป็นด่านในเมืองเช่นกันศัตรูที่เจอก็จะมีแก๊งมังกรดำแล้วก็หุ่นยนต์จากแก๊งคุโรกามินะครับ ภารกิจท้าทายให้เคลียร์ภายใน 120 วินาที ส่วนทิปบอกเอาไว้ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะต้องตามหาบอสที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มของศัตรูเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราชนะบอสได้ศัตรูทุกตัวจะถูกกำจัดหมดนะครับวิธีสังเกตก็คือให้ดูจาก ความเสียหาย critical ที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวบอสจะมีโอกาสติดสูงมากนั่นเองประมาณนี้นะครับก็สังเกตให้ดีๆจัดการให้ไวแค่นั้น สำหรับด่านนี้นะครับอย่างที่ทิปบอกเอาไว้เลยก็คือตัวที่เป็นบอสเนี่ยจะโดนติด cri ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรายิงตัวไหนติด cri ตัวนั้นน่ะคือบอสแค่นั้นเอง ก็ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็เอาตัว damage หมู่มาช่วยหาก่อนก็ได้นะครับแต่ในคลิปเนี่ยคือ ตอนต้นผมใช้ฮินะพลาดนะแล้วก็ไม่ได้ดูเลือดบอสด้วยก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ
見たでしょ？依頼は確実に遂行するんだから。
給食部の特製おせちです。
逃がさない。やってもやっても終わらない。覚悟しなさい。
気をつけてください。
これが権力。どう
向こう、
かっこいい。
覚悟して。本物だ。給食部の特製おせちです。
逃げることはできない。かっこいいでしょ。
勝利よ。次は何をしたらいい？
หลังจากผ่านด่าน challenge ทั้ง 3 ด่านไปนะครับด่านพิเศษก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เล่นกันซึ่งด่านนี้แนะนำที่เลเวล 90 เป็นด่านในเมืองนะครับศัตรูที่เจอก็จะเป็นชมรมแสดงงิ้วนะครับซึ่งทิปในรอบนี้บอกเอาไว้ว่าตัวของนักแสดงงิ้วเนี่ยสามารถยิงใส่พวกเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นการย้ายตำแหน่งนักเรียนสำหรับคนที่โดนเล็งอยู่เนี่ยให้ศัตรูยิงกันเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมเอาตัว damage ไปด้วยนะประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะครับก็อย่างที่ทิปบอกเอาไว้เลยว่าให้หาตัวนักเรียนที่สามารถย้ายตำแหน่งได้เวลาโดนเล็งนะครับ
両断の力。
ซึ่งนักแสดงงิ้วเนี่ยเวลาใช้ skill มันจะเล็งเป็นเส้นตรงนะ เราก็สามารถให้นักแสดงงิ้วคนอื่นเนี่ยรับ damage แทนในส่วนนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีแทงที่สามารถย้ายตำแหน่งได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ตัวที่แนะนำเลยตัวแรกก็จะเป็นโฮชิโนะคอมแบทนะครับ ตัวอื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องอึดระดับหนึ่งนะก็คือตัวของยูกะชิพระก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการย้ายตำแหน่งด้วยเพราะว่าถ้าเกิดยูกะย้ายผิดตำแหน่งแล้วเพื่อนวิ่งเข้ามากลางวงเนี่ยก็ซวยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโฮชิโนะ Combat เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดละ แต่การใช้ของโฮชิโนะ Combat ต้องระวังเรื่องของ cover ด้วย เพราะว่า skill ของนักแสดงงิ้วเนี่ยยิงไปเส้นตรงมันไม่ได้ล็อกเป้า มันแค่ล็อกทิศทางเฉยๆ เพราะฉะนั้นการที่กระสุนชน cover ก่อนเนี่ยมันก็จะโดน cover นะ มันไม่ได้โดนนักแสดงงิ้วคนอื่นนะครับ damage ก็อาจจะหายไปส่วนหนึ่งนะ ก็ต้องระวังจุดๆนี้ด้วยนะครับ
立て直ってこう。
準備は終わった。
びっくりしました。
ありがとう。手加減はいらない。
さあ、
全力でいくよ。
もっと
興味深い結果です。
準備は万全ですから。
涼しいですね。涼しいですね。
参考に。
夏はこうでないと。
みんな、下がって。準備は終わった。立て直ってこう。びっくりしました。
そこ。
さあ、
もっと激しくいきますよ。
分析完了。ここを少し補強しておきましょう。
ありがとうございます。今度、夏はこうでないと。
参考に。
逃げないでください。
準備は終わった。びっくりしそれだけ
もっと激しくいきますよ。
かったな。
さあね。
立て直ってこう。分析完了。
ありがとうございます。
興味深い結果ですね。
逃げないでください。
ก็จบกันไปสำหรับ challenge ทั้ง 4 ด่านของอีเวนต์ใหม่ในครั้งนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนผมสามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย